พี่น้องครับ สำหรับในวันนี้ผมก็ ได้มาเดินดูตามศาลครับ วันนี้ก็ได้มาเจอกับเจ้างูลายสอพี่น้อง หางมันด้วนครับ พอดีผมจับหางมัน หางขาดพี่น้อง โอ้ย กัดพี่น้องกัด ดูครับ ดูมันกัดผมพี่น้อง นะ นี่กระจูดเลยนะครับ นี่คือเจ้างูลายสอบ้านใหญ่พี่น้อง ดูมันกัดผมเลือดสาดเลยนะ ดูรอยเลือดครับ แรงกัด นี่คือตัวที่ใหญ่ที่สุดที่ผมเคยเห็นมาครับ ดู นี่เราจะได้รู้กันว่าพิษมันมีหรือเปล่าแค่นั้นพี่น้อง ดูนะ ตัวก็เริ่มเลยนะครับ ดู ให้รู้ ดูให้รู้ว่าคมเขี้ยวมันคมแค่ไหนพี่น้อง ดูนะครับ ดูนะครับ ดูรอยมันกัดผมเป็นไง เลือดสาดเลยครับเนี่ย ลายสอบ้านก็เป็นงูที่ไม่มีพิษครับ แต่ก็ฟันแหลมคมไม่นะ กัดเบาๆเลยนะ เลือดกระฉูดเลยครับ ตัวใหญ่ตัวนี้ หมิ่นพี่น้องกิน เลือดไม่คาวหมิ่นครับ ไป ทีนี้ผมก็จะทำการปล่อยนะครับ จะเริ่มเลยนะ หางมันโดนกัดผม ดูรอยเลือดพี่น้อง โอ้ แหลมคม จะทำการปล่อยแล้วพี่น้อง มา โอ้โห ได้เลือด ได้เลือด <laughs> ได้เลือด ได้เลือด กัด
โอ้ย หยังนั่นน่ะ
โง่ โง่
โง่หยัง
ได้สอไงไง พี่น้องมาแล้ว ก็จะทำการปล่อยลงไปนะครับ โอ้โห ดึง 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 โอ้ย ดูเลือดผมก่อนครับพี่น้อง จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คุณหนูไป โอ้ ตาแดงจึ่งขึงพี่น้อง โอ้ ผีงูในนี้ ผีงู โอเคครับ